เมื่อน้องนักข่าวช่องเจ็ดตัวน้อยๆลุงแม่ทัพเหตุขอทราบเหตุการณ์ชายแดนหน่อย ตัวน้อยๆนักข่าวช่องเจ็ดเอาไมค์ไปให้ ให้หนูน้อยสงบจริงนะมีการถาม สงบจริงลูก อย่าโกหกนะ นี่ความน่ารักของน้องเยาวชนแล้ว เราผู้ใหญ่ต้องทำให้เขาเห็น
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างคะ
สถานการณ์ดีขึ้นนะลูกดีขึ้น มาให้พวกเราใช้ชีวิตปกตินะ ครับ ดีขึ้นครับ
มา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  ไปไหนอ่ะ
นักข่าวจะเป็นลมแล้ว
ตอนนี้สถานการณ์ดีจริงไหมคะ
ดีจริงครับลูก
ไม่โกหกนะคะ
ก็ รอเวลานิดนึงในการเจรจากันต่อไปครับ ถามอะไรอีกนักข่าวเร็ว